อก 34 เอว 22 สะโพก 37 ค่ะ
แต่งตัวแบบนี้คุณแต่งตัวไม่ซ้ำเลยเหรอ
จริงค่ะ
ปลอมหรือเปล่า
รวยปลอม เยมิวกี้มันเป็นเด็กที่มาจากซอยชุมชน เราจะไม่เป็นแบบนี้ตลอดชีวิต เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ว่าเราเลือกที่เราจะใช้ชีวิตแบบไหนได้ ก็แบบเดินเดินอยู่ แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบหล่นโป๊ะ เราก็แบบ
แล้วมันคือ
นมหล่น
ก็เคยเจอลูกน้องหลอกเราบ้างเหมือนกันป่ะ
เคยหน้าหนูเหมือนฉลาดแต่บางครั้งหนูโง่เหมือนกันนะ หนูก็ไปที่โรงพักเลยค่ะ หนูช็อกมาก เพราะว่าเขามีคดีอยู่ทั้งหมดประมาณ8แล้วเปลี่ยนชื่อมาทั้งหมด6ครั้ง เขาไม่มิตรของหนูนะมิ
เรียกว่ามิตร
จฉาชีพ จนมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบ รู้สึกว่า อยากหลับแล้วไม่ตื่น